สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ TheSnyders Thai USA แม่จ๋าเองค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บของของเรานะคะที่ไม่ได้ใช้เนาะเตรียมตัวย้ายกลับไทย เอาไปบริจาคนะคะ ที่สถานบริจาคที่เขาเรียกว่า Goodwill นะคะ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายในสหรัฐอเมริกาเนาะ Goodwill เขาก็จะรับของบริจาคของเราอะค่ะ แล้วก็เอาไปขายต่อนะคะ เพื่อเอาเงินเข้ารัฐ แล้วก็ไปช่วยเหลือคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือในอเมริกาเนาะ นี่ค่ะ เก็บของมาปุ๊บ ขึ้นรถจ้าขับรถมาเลยจ้ะ สถานที่บริจาคมันก็อยู่ข้างๆตึกนะคะ เป็นแบบนี้เลย นี่ดูจากคุณลุงข้างหน้าเลยค่ะ เมื่อเราไปถึงเนาะ ลุงที่เขาทำงานนะคะ ที่ Goodwill เขาก็จะเข็นรถออกมารับของบริจาคค่ะ แล้วก็เอาของใส่รถเข็นของคุณลุงไปค่ะ เหมือนในรูปเลย เหมือนในวิดีโอข้างหน้าเลย แล้วคุณลุงเขาก็จะมาถามว่าคุณจะเอาใบเสร็จไหม ซึ่งใบเสร็จนี้สามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ใบลดหย่อนภาษีเนาะสำหรับการบริจาค โอเค แม่จ๋าก็ได้ทำการบริจาคเรียบร้อยแล้วมาถึงปุ๊บเข้ามาอย่าลืมเช็คนะคะว่าวันนี้สีอะไรลดราคา วันนี้เป็นสีแดงจ้ะ โอเค เข้ามาถึงช่วงนี้จะใกล้คริสต์มาสนะคะ ก็จะมีของคริสต์มาสเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งฝั่งขวามือเมื่อเดินเข้ามาส่วนมากก็จะเป็นของพวกเทศกาลเนาะ ซึ่งของพวกนี้จะไม่ใช่ของมือสองนะคะ ไม่ใช่ของบริจาค อันนี้จะเป็นของใหม่ น่าจะมาจากไชน่าสำหรับคนที่มีงบน้อย ส่วนเลยมานิดๆตรงนี้ก็คือแบบที่ขายชุดเดรสนะคะ ชุดเดรส ชุดว่ายน้ำนะคะ ตรงนี้ ชุดแต่งงาน ชุดแต่งงานเอาไปขายมือสองได้นะคะ ออนไลน์ขายชุดแต่งงานมือสองกันเยอะมากนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋านี่นะคะ ลงรูปให้ดูออนไลน์ว่าเขาขายกันยังไงนะคะ ใครสนใจก็ลองไป search ดูเนาะ ชุดแต่งงานสไตล์แบบ beach อะไรประมาณนี้เนาะ แต่งงานบนชายหาด นี่เลือกไปเลือกมาก็เจออีก2ชุดนะคะ มีแต่สวยๆนะคะ เพราะฝรั่งเขาก็จะใส่แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละค่ะ แล้วเขาก็จะเอาบริจาคไม่งั้นก็ขายต่อมือสองเนาะ อันนี้ก็สวยมากแบบเป็นแบบวินเทจ นี่ อันนี้ก็เป็นชุดเดรสของทอมมี่นะคะ พวกของมียี่ห้อทุกอย่างขายได้หมดเลยนะ แต่ว่าจะได้ราคามากราคาน้อยนั้นแล้วแต่ อันนี้ก็เป็นชุดแบบปาร์ตี้เนาะ อันนี้ใหม่มากเลยค่ะ แล้วสวยด้วย ข้างในมีซับในเนาะ ดูสิแค่7ดอล8ดอลนะคะ 7ดอล8ดอลก็ถือว่าถูกเนาะ นี่มาอีกโซนก็จะเป็นพวกรองเท้าค่ะ ตรงนี้จะเป็นมือสองหมดเลยพร้อมทั้งชุดเมื่อกี้ด้วยนะคะ ที่แม่จ๋าโชว์ให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นมือสองหมดเลย ใครขยันใครมีเวลาเนาะก็มาลื้อมาค้นมาหาแบรนด์ดังๆนะคะ แล้วก็เอาไปโพสต์ขายออนไลน์ อันนี้ทำกำไรทำเงินได้อย่างแบบ สบายๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือวิธีของแม่จ๋าเนาะ แม่จ๋าทำอย่างนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ เราก็เลือกแบบสภาพใหม่ๆหน่อย แบบไม่มีรอยเลย ยิ่งแบบดีนะคะ มันก็จะทำให้ได้ราคาเนาะ พวกรองเท้า พวกนี่ อันนี้ของ Toms นะคะ รองเท้า Toms ก็ขายได้ อันนี้ของ Crocs เป็นรองเท้า Crocs นะคะ อันนี้ก็ขายได้เหมือนกัน โอ้โห แม่จ๋ามาเจอส้นสูง สวยวิบวับวิบวับนะคะ อยากได้ค่ะ แต่ใส่ไม่ได้ มันเจ็บ มันเจ็บน่อง <laughs> เราไม่ค่อยได้เดินนะคะ ส้นสูงแบบนี้เดินไม่เป็นเลยค่ะ มาตรงนี้ก็จะเป็นโซนยีนนะคะ กางเกงยีนมือสอง มียี่ห้อทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วนมาก ใครว่างนะคะ มาเลยค่ะ มาหาดูรีวาย มาหาดูกางเกงทอมมี่ของแรงเลอร์นะคะ ใน eBay ขายตัวหนึ่ง 40-50 ดอลนะคะ นี่ลองดูค่ะ เลือกยี่ห้อดีๆนะคะ มีแต่สวยๆค่ะ ใครว่างลองดูนะคะ เผื่อเป็นรายได้เป็นอาชีพเสริมเนาะ นี่ก็รีวายอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน เห็นไหมคะ แค่ 5 ดอลเองค่ะ เราไปขาย 39 เราก็ได้กำไรแล้วค่ะ คนซื้อเป็นคนออกค่าส่งเนาะ นี่ก็ในตรงนี้ก็จะเป็นโซนพวกแจ็คเก็ตนะคะ นี่มีหลายมากมายหลายแบบ ใครสนใจก็มาลองดู นี่แม่จ๋าชอบตัวนี้ แม่จ๋าว่ามันน่ารักดี แล้วก็ดูใหม่มากด้วย ถ้าแม่จ๋ายังไม่ย้ายกลับก็จะเอาไปขายนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ขายออนไลน์ได้เลย เพื่อหนัง แล้วก็เป็นพวกกางเกงยีนนะคะ นี่ขาสั้นขากุดนะคะ กางเกงสำหรับซัมเมอร์ฤดูร้อน โอ้โห เยอะมาก ตัวหนึ่งก็ 3 ดอล 4 ดอลค่ะ โอ้โห ติดใจเสื้อตัวนี้สีสวยมากค่ะ ดูสิ ดูแขน นี่ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนชุดอินเดียเนาะ ขายได้ค่ะ เสื้อยืด เสื้อแขนสั้นจะอยู่ฝั่งนี้หมดเลย นี่ค่ะ โอ้โห เยอะแยะมากมายเนาะ มาค่ะ อันนี้ก็เป็นฝั่งแขนยาวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ H&M อันนี้เป็นเสื้อวินเทจเนาะ ทรงวินเทจก็จะขายได้ มากมายหลายแบบ เสื้อยี่ห้อ Loft นะคะ คนอเมริกันชอบใส่เหมือนกันนะยี่ห้อนี้ ก็ไม่แพงนะคะ ไม่ใช่ว่าแพงมาก แต่ว่าคนไหนเขาชอบประหยัดตังค์เขาจะมาซื้อของมือสองเนาะ บางทีเจ้าของร้านที่เขามีร้านขายของมือสองเขาก็มาซื้อไปจากที่นี่แหละค่ะ นี่ อันนี้ก็ของทอมมี่เป็นสเวตเตอร์ อันนี้ใหม่เลยนะคะ ป้ายยังติดอยู่เลย 16 ดอลเนาะ มือหนึ่ง 60 ต้องซื้อไปใส่เองเนาะ อันนี้มันก็ถือว่ายังแพงอยู่นะ 16 ดอล แต่มันก็สวยค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นโซนหนังสือ ใครที่ชอบอ่านหนังสือ หนังสือมือสองซื้อไปขายได้นะคะ อันนี้เป็นโซนเครื่องครัวค่ะ อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆภายในครัว ส่วนมากก็ใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ 5 ดอล 7 ดอลค่ะ อันนี้ถ้วยตวง 2 ดอลเนาะ วัดปริมาณ ทำขนมทำเค้กนะคะ มาตรงนี้ก็จะเป็นพวกโซนเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เครื่องเล็กๆน้อยๆที่อยู่ในครัว พวกเครื่องอบหม้ออบพัดลม นี่ค่ะ ข้างบนตรงนี้แต่ก่อนโคมไฟจะเยอะมาก นี่คือจุดที่แม่จ๋ามาขายโคมไฟนะจ๊ะ เยอะมากจ้ะ ข้างบนเลยคือจะเต็มแน่นไปหมดเลย ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีคนบริจาคแล้วค่ะ เขาขายใน Facebook กันหมดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นของแต่งบ้านเล็กๆน้อยๆค่ะ เห็นไหมคะ เยอะแยะมากมายนะคะ น่ารัก ถ้าตาดีๆมีเวลาเลือกนะคะ ดูดีๆ อย่าให้มีรอยแตก อย่าให้มีรอยบิ่น ขายได้แน่นอนค่ะ เอาไปโพสต์ขายนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นตุ๊กตา สองสามีภรรยาตกแต่งบ้านนะคะ สวยงามนะคะ Easter Bunny นะคะ น่ารักมากเลยดูสิ อันนี้ก็ขายได้เหมือนกันนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นแจกันของคนจีนค่ะ อันนี้ขายได้แน่นอนค่ะนะคะ ซื้อไป 5 ดอลก็ขายเลยค่ะ 29 ดอล 39 ดอลนะคะ ชุดเครื่องแก้วที่เป็นเซตแบบนี้ อันนี้เขาเหมือนจะเพ้นท์เขียนมือ ชุดจานนะคะ จานโบราณ อันนี้จานคนจีนเนาะ จะมีเป็นชุดนะคะ ถ้ามีชุดใหญ่ๆได้ครบชุดเนี่ย ขายได้ชุดเป็นพันดอลนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นชามวินเทจของคนอเมริกันนะคะ เขาจะเรียกว่ายี่ห้อ Corals นะคะ มีมากมายหลายแพทเทิร์นเลยค่ะ ส่วนมากคนที่ใช้แบบนี้ก็จะเป็นคนแบบอายุมากแล้ว แล้วเขาก็มาตามหาอันที่มันแตกมันหายไปนะคะ เห็นไหมคะ บางคนเขาเห็นเขาก็ซื้อไปขายนะคะ อันพวกนี้ขายได้ค่ะ นี่ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ไพแลกก็อีกยี่ห้อหนึ่งนะคะที่ขายได้ ประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเป็น Corningware นะคะ Corningware ก็ขายได้เหมือนกัน มีเป็นเซตใบหนึ่งก็450นะคะเนี่ย นี่ก็เป็น Coral อีกลายหนึ่งนะคะ อันนี้ก็สวยงาม Coral เขาจะมีหลาย pattern มากค่ะ มีหลายลายมาก เพราะฉะนั้นเวลาคนที่เขาใช้สมัยโบราณเนาะ มันจะมีชุดหนึ่ง 12 ชิ้น 18 ชิ้น 40 ชิ้น 60 ชิ้นนะคะ แล้วเวลามันแตกมันอะไรคนแก่เขาก็จะมาตามล่าหา เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นลายเหมือนองุ่นเนาะ เขียวๆ อันนี้ก็สวย เห็นไหมคะ เอาซื้อไปก็ใบหนึ่ง2 ดอลอย่างเงี้ยค่ะ เอาไปขายเอากำไรเนาะ
เซตนี้ก็ขายได้นะคะ
นี่อีกอย่างหนึ่งก็คือ อันนี้ก็คือ stoneware นะคะ เขาเรียก stone นะ คนฝรั่งเขาชอบเก็บสะสม มันมีครบชุดเหมือนกันค่ะ ขายได้เหมือนกัน นี่ อันนี้ก็เป็นของญี่ปุ่นนะคะ Noritake Noritake ของญี่ปุ่นมันจะมีสัญลักษณ์ มีหมายเลขอยู่ข้างหลังนะคะ มีชุดใหญ่เต็มชุดก็เป็นพันดอลเหมือนกันนะคะ นี่ หรือว่าขายเป็นชิ้นก็ได้เนาะ เพราะบางคนเขามันแตกใบสองใบเขาก็มาตามหา เขาจะสะสมให้มันครบชุดนะคะ แล้วก็ไปโพสต์ขายได้ มันจะมีชื่อมีหมายเลขบอก นี่นะจ๊ะ เดินมาข้างในก็เลย มาข้างในเนี่ย ตรงนี้ก็จะขายพวกของตกแต่งบ้าน เฟอร์นิเจอร์นะคะ ก็จะมีต้นคริสต์มาสนะคะ นี่มีกระดานไวท์บอร์ด นี่โต๊ะอันนี้ถ้าจ๋ายังไม่ย้ายก็อยากซื้อไปขายนะคะ ขายได้เนี่ย น่ารักไว้แต่งห้องเป็นแบบโบราณ กระจกนะคะ โบโฮ โบฮีเมียนนะคะ สไตล์ อันนี้รูปภาพอันนี้ขายได้ค่ะ มีลายเซ็นกำกับเป็นเขียนมือเนาะ เป็นรูปภาพจริงๆ เขียนมือ มีลายเซ็นกำกับนี้ขายได้จ้ะ นี่ อันนี้ก็มาดูทางนี้นะคะ ก็มีของแต่งบ้านเป็นไม้เยอะแยะมากมายค่ะ โอ้โห จานใบนี้ถูกใจมากเลยค่ะ อันนี้ถ้าแม่จ๋าไม่ได้ย้ายต้องเอากลับไปขายที่ร้านแน่นอนค่ะ สวย ชอบสไตล์ แล้วฝรั่งชอบด้วยนะคะ แบบนี้เราก็ขายสัก 39 นะคะ โต๊ะไม้ค่ะ Vintage Cane End Table นะคะ เป็นโต๊ะไม้แบบนี้ เห็นไหมคะ มันจะผสมผสานกับไม้แล้วก็เส้นหวายที่สานกัน ดูสิคะ ชุดหนึ่งแค่ 24 ดอล นี่ อันนี้ก็เป็นกระจาด เป็นอะไรแบบนี้นะคะ และนี่ก็คือ Goodwill นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลโดยคร่าวๆที่แม่จ๋าเอามานำเสนอวันนี้เนาะ เผื่อใครนะคะที่มีบ้านหรือว่าอยู่โซนแบบใกล้ Goodwill นะคะ ลองไปดูนะคะ เป็นอาชีพเสริมที่ดีมากเลยเนาะ แม่จ๋าก็ได้ค่าขนมค่าน้ำค่าไฟก็มาจากที่นี้แหละค่ะ ส่วนมากเนาะ แล้วแม่จ๋าก็ชอบด้วยสนุกเพราะเราซื้อของถูก แล้วพอแบบเราก็ไปขายเราก็ได้กำไรเนาะ เราก็ดีใจเราหาเงินได้เองนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ก็คือ Goodwill คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้พาชมหอมปากหอมคอแล้วค่ะ โอ้ยวันนี้ออกมาจากบ้านตั้งแต่ 10 โมงเช้านะคะ เชื่อไหมแบบตอนนี้จะบ่ายโมงแล้วค่ะ ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ
Thank you, you too.
ได้มาแล้วค่ะ ไก่ทอดร้านโปรดของคุณแม่นะคะ ยังไงขอเตรียมตัวกลับไปรับเพนนีก่อนค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่อุตส่าห์ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่จ๋าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ